สวัสดีครับ สมิทครับ คลิปนี้เป็นการใช้เครื่อง delphi ds หนึ่งห้าศูนย์ อี นะครับ ลบโค้ดรถ d-max นะครับ All New d-max ปี สิบเก้า นะครับ ต้องขอขอบคุณคลิปจากอู่สันติเซอร์วิสนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าช่างติเขาทำยังไงนะครับ การที่จะใช้เริ่มต้นนะครับ ถ้าเป็นเครื่อง delphi นะครับ ก็ต้องเอาเครื่องไปจิ้มกับรถก่อนนะครับ เนี่ยครับ Connect แล้วค่อยเปิดสวิตช์ on นะครับ เอาเครื่อง delphi ไป Connect กับโน้ตบุ๊กครับ แล้วก็ จากนั้นก็เปิดโปรแกรมครับ ตรง main นะครับคำว่า main นะครับ เมื่อโปรแกรมเข้าแล้วแล้วท่านก็เลือกปีครับ เลือกรถแล้วก็ เลือกรุ่นเลือกปีนะครับ เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันสองพันสิบห้า นะครับ รถ d-max นั้นมันจะขึ้นถึงแค่ปี สองพันสิบ แต่ก็ยังสามารถสแกนรถ All New ปี สิบเก้า ได้นะครับ แต่ตอนนี้คลิปโปรแกรมของ delphi มีถึง สองพันสิบหก แล้วนะครับ เมื่อกดเลือกรุ่นเลือกปีแล้วก็กด Connect ครับ คลิปนี้ก็เหมือนกับเป็นการสอนหรือว่าสาธิตการใช้ไปในตัวนะครับ ค่อนข้างละเอียดนะครับ เห็นไหมครับ Connect แล้วนะครับ เมนูนะครับ เมนูจะมี สี่ อันคร่าวๆนะครับ แต่ละอันแต่ละรถแต่ละยี่ห้อจะส่งมีเมนูไม่เหมือนกันนะครับ อันแรกเป็นการลบโค้ดนะครับ อันที่สองเป็นอันแรกเป็นสแกนโค้ดนะครับนะครับขึ้นขึ้นโค้ดออกมานะครับ พี ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ ส่วนอันที่สองเป็นการลบโค้ดนะครับ อันที่สามเป็นดูค่า ดูค่าสดนะครับ ดูค่า Data นะครับ อันนี้ลบโค้ดนะครับ ฟังก์ชันที่สองนะครับ สแกนอีกครั้งก็ไม่มีนะครับ อันนี้ลบไปแล้วนะครับ นี่ครับ สแกนอีกแล้วไม่มีนะครับ ข้อที่สามนี่เป็นการดูค่า Data นะครับ มีอยู่นะครับ แต่เขาไม่ได้กดเข้าไปดูนะครับ ข้อที่สี่นี่เป็นการ adjust นะครับ ดูค่าหรือว่าปรับเปลี่ยนค่านะครับ มีตั้งแต่ มีหัวเผาก็มีนะครับ ดูค่าหัวเผานะครับ แล้วก็ ตัว เทสนะครับ หัวฉีดนะครับ ก็สามารถทำได้หลายอย่างนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค สรุปว่าใช้กับ All New นะครับ ปี สิบเก้า ได้นะครับ ในส่วนของ delphi โปรแกรมปี สองพันสิบห้า นะครับ เพราะชั้น สิบหก ก็ไม่มีปัญหานะครับ แนะนำสินค้าเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณช่างติด้วยนะครับ ขอบคุณครับ